ดีเด้อพี่น้อง
แต่ผมเชื่อว่าถนนข้าวเหนียว
มีแต่นักข่าวเด้อพี่น้องอยู่ทางนี้มีแต่นักข่าวเด้อพี่น้องเด้อ
อยู่ในใจ
นักข่าวนะ
ผู้คน ไม่เฉพาะคนขอนแก่น
<laughs> คอยถ่ายรูปนักข่าวเด้อพี่น้อง
ผมเชื่อว่าถนนข้าวเหนียว
มีแต่นักข่าวนะเพื่อนๆ
และงานสงกรานต์นั้น
ดูคนมาเที่ยวอันนี้ก็นักข่าวเอออันนี้รายงานข่าวอีกอย่างหนึ่ง
วันนี้ อยู่ในใจ ทั้งคนต่างจังหวัดนะครับและก็ทั้งชาวไทยและชาวต่างประเทศ
อันนี้ อันนี้เพื่อนนะฮะ
วันนี้เป็นประจักษ์พยานนะครับ
อันนี้รายงานข่าว
ว่าทุกคนอุ่นหนาฝาคั่งพร้อมที่จะมา
รายงานข่าวแน่นี่
ถ้าไม่ได้เหยียดสีไทยรายงาน
ร่วมสนุกกันโดยปราศจากแอลกอฮอล์ เป็น
อันนี้เรามางานไอ้ขึ้นมนุษย์ไอ้ขึ้น
ความสนุกที่น่าชื่นชม นะครับและโดยเฉพาะอย่างยิ่ง
ขึ้นมหาชนนะคะ
วันนี้ทางเทศบาลนครขอนแก่นท่านระดม
คนกำลังเยอะเพื่อนๆคนกำลังเยอะนะครับผม
สรรพกำลังเต็มที่ในการที่จะอำนวยความสะดวก
คนกำลังหลายพี่น้อง
ทางผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดขอนแก่น
คนพี่น้อง ป้าคนหลายแห้งพี่น้อง
ท่านก็ระดมสรรพกำลังในการที่ดูแลรักษาความสงบเรียบร้อย ให้พี่น้องทุกคนเล่นสงกรานต์กันด้วยความสนุกสนาน
แมน พูดไปเล่นอยู่คนแม่นาเส้นทันคนแม่
และที่สำคัญ นะเพื่อเสร็จจากงานนี้ก็ขอให้เดินทาง
คนเยอะมากเพื่อนๆคนเยอะมากนะครับ
กลับโดยสวัสดิภาพแต่สงกรานต์เรายังมีไปถึงวันที่สิบหกนะครับวันที่สิบหกซึ่งสิ่งสำคัญอันหนึ่งในในช่วงสงกรานต์ที่เราที่อยากจะฝากไว้ก็คือเรื่องของการดื่มไม่ขับนะครับเพราะว่าสถิติอุบัติเหตุในช่วงนี้เกิดขึ้นเยอะมากนะครับก็อยากจะฝากไว้ว่าอยากจะให้สงกรานต์ของพวกเราเริ่มต้นด้วยความสุขแล้วก็จบลงด้วยความสุขนะครับวันนี้คิดว่าพี่น้องทุกท่านนะคงจะพร้อมแล้วใช่ไหมครับ บัดนี้ได้เวลาสมควรแล้วนะครับผมขอเปิด เทศกาลสงกรานต์นะครับถนนข้าวเหนียว ของเทศบาลนครขอนแก่นและจังหวัดขอนแก่นณบัดนี้ครับขอบคุณครับ
อ้าวเตรียมกระโดด นั่ง อย่าใช้ไฟแบบนี้ก็โอเค นะครับนี่ รอบที่หนึ่งผ่านไปแล้วนะครับเดี๋ยวรอรอบที่สองกลับมา จบแล้วอยู่เต้นรำกับเรา ครับคลื่นกำลังไปแล้วนะครับขอบคุณทุกเวทีที่ให้ความร่วมมือในการเชื่อมเครื่องเสียงนะครับเสียงทุกเวทีกระจายไปทั่วถนนได้ ครับรอคลื่นกลับมาครับ กลับมาแล้วครับ คลื่นกลับมาแล้วรอบที่สอง คลื่นกลับมาแล้วรอบที่สองถึงท่านแล้วเฮดังๆได้เลย เฮดังๆได้เลย
เล่นคลื่นมันคลื่นมหาชนนะเพื่อนๆ
เฮดังๆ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  เตรียมรอบสุดท้าย หนึ่งสองสามกระโดด ไป เดี๋ยวรอขึ้นกลับมารอบสุดท้าย
โอ้ยค่อยเบียร์
เราเล่นคลื่นมนุษย์อีกสองคืนสิบสี่และสิบห้าเมษาเวลานัดหมายหกโมงครึ่งนะครับ สิบแปดนาฬิกาสามสิบนาทีเชิญเข้ามาครับมาช้าไม่มีที่ให้นั่ง ครับรอคลื่นส่งกลับมานะครับรอบสุดท้ายแล้ว อ้าวกลับมาแล้วใช่ไหมใช่ กลับมาแล้วครับ เรียบ สุดยอดสวยงามมากแล้วลองนึกภาพ สิบสี่ สิบห้า เมื่อคนแน่นกว่านี้จะยิ่งสวยกว่านี้อีกนะครับกลับมานะครับสัญญากันใครกลับมาท่านจะรวยตลอดชีวิตเลย กลับมาแล้วเตรียมเฮดังๆ เฮดังๆเฮดังๆ เฮ สุดยอดครบสามรอบแล้วปรบมือให้ตัวเองหน่อย สองมือยกขึ้น ทุกท่านครับเตรียมขอเสียงเฮเอา ขอเสียงเฮเอา เอา ขอให้รวยขอให้มีความสุขนะครับ กับ เอ็ม วี สงกรานต์ ได้ยัง และท่านใดที่ชอบเบิ้ลปทุมราชโปรดอยู่ชมต่อได้ทันที คืนพรุ่งนี้เวทีนี้ไอซ์สลันยูและคืนสุดท้ายวงมีนขอให้ท่านมีความสุขโชคดีตลอดปีตลอดไปกลับมาคืนพรุ่งนี้และคืนมะรืนนี้อีกครั้งหนึ่งครับขอบพระคุณครับ
พระคุณท่านธีรศักดิ์ทีคายุพันธ์นายกเทศมนตรีนครขอนแก่นนะคะท่านพิธีกรกิตติมศักดิ์ในการเล่นคลื่นมนุษย์ไร้แอลกอฮอล์ที่สนุกที่สุดในโลกใช่ไหมคะ
ครับขอบพระคุณท่านประธานในพิธีนะครับท่านไกรสอนกองฉลาดผู้ว่าราชการจังหวัดขอนแก่นครับ
กราบขอบพระคุณพลตำรวจตรีนพเก้าสมนัสผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดขอนแก่นค่ะ
ครับขอบพระคุณท่านสิทธิคุณภูคำวงศ์รองนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดขอนแก่น
กราบขอบพระคุณร้อยตำรวจเอกจรูญชัยออมเจวีผู้แทนผู้บังคับการศูนย์ฝึกอบรมตำรวจภูธรภาคสี่ค่ะ
ครับกราบขอบพระคุณพันเอกตวิทย์จารุตันผู้แทนผู้บัญชาการกองพลทหารม้าที่สาม
คนหลายครับพี่น้องเอ้ย
กราบขอบพระคุณท่านสุรสิทธิ์ติดหลงท่องเที่ยวและกีฬ จังหวัดขอนแก่นค่ะ
ครับขอบพระคุณท่านเสกสรรศรีไพรวันผู้อำนวยการสำนักงานการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยสำนักงานขอนแก่น
คนเยอะมาก
และกราบขอบพระคุณท่านธีรศักดิ์ ทีฆายุพันธ์นายกเทศมนตรีนครขอนแก่นประธานจัดงานค่ะ
สุดยอดมากๆครับแรกนะครับแต่ว่าตอนนี้เปิ้ลบรรลุภาคเดินทางมาถึงแล้วนะครับแล้วก็ต้องเชิญนะครับ เอ็ม ซี นะครับที่จะมาส่งความสนุกกับพวกเราสำหรับพิธีเปิดถนนข้าวเหนียวในวันนี้ครับกับผมประชารัฐรองผอเชี่ยวชาญงานสาธิตเทศบาลนครขอนแก่นครับ
คนหลายหลายพี่น้อง คนเยอะมากเพื่อนๆ กำลังเดินออกไปข้างนอกเพื่อนๆคนเยอะ
ดิฉัน นิติวิสิทธากรครูเชี่ยวชาญโรงเรียนเทศบาลสูงสมุทรสำนักการศึกษาเทศบาลนครขอนแก่นค่ะ
ครับเราทั้งคู่ขอมอบไมค์ให้กับน้องแชมป์และน้อง
โอ้
โบ เชิญครับขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
คนหลายเนาะ
เมื่อสักครู่นี้ต้องบอกว่าเป็นภาพที่เราคิดถึงมากๆสามปีที่หายไปนะฮะวันนี้มันกลับมาแล้วนะครับวันแรกสำหรับ Human Wave นะครับ
ใช่ค่ะวันนี้นะคะเรียกได้ว่า